สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคลิปสั้นสรรสาระบายมนุษย์มดค่ะ EP แรกของเราวันนี้นะคะพบกับหลักสูตรภาษาจีนนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะพวกเราชาวภาษาจีนก็นำเกร็ดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมามอบให้กับทุกคนนะคะก็ขอแนะนำผู้ร่วมแชร์เกร็ดความรู้วันนี้กันก่อนเลยนะคะอาจารย์จ๋าค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
อาจารย์กิฟต์ค่ะ
อาจารย์แกนค่ะ
คุณเจนค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะได้มารู้เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ว่าความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีนว่าทำไมในแต่ละปีเนี่ยวันและเวลาไม่ตรงกันเลยใช่ไหมคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเตรียมของไหว้ในการทำพิธีไหว้แล้วก็สิ่งที่ควรปฏิบัติแล้วก็ไม่ควรปฏิบัติเพื่อให้ทุกๆคนได้เตรียมพร้อมกันนะคะรวมถึงคำอวยพรด้วยว่าเราจะนำคำอวยพรอะไรไปอวยพรกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆหรือผู้ร่วมงานได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์กิฟต์ขาอยากจะรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีนจังเลยว่าทำไมในแต่ละปีเนี่ยไม่ตรงกันเลย
ได้เลยค่ะอาจารย์จ๋า ประวัติความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีนนะคะ เทศกาลตรุษจีนถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่สำคัญของชาวจีนนะคะอาจจะเริ่มต้นในราชวงศ์โจวนะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่มีการใช้คำว่าเหนียนซึ่งแปลว่าปีในวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะซึ่งตรงกับปฏิทินตามจันทรคติของจีนในวันที่1เดือน1นะคะและชาวจีนเนี่ยนิยมสักการะเทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษค่ะเพื่อขอพรจากฟ้าดินให้พืชผลทางเกษตรงอกงามมีกินมีใช้ตลอดปีค่ะ และเทศกาลวันตรุษจีนนะคะจะเริ่มต้นในช่วง สิ้นสุดฤดูหนาวและเริ่มต้นในช่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยจะไม่ตรงกับปฏิทินสากล และก็ในช่วง จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะและในปีนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่1เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ และเทศกาลตรุษจีนนะคะจะมีวันหลักๆ3วันนะคะที่เราควรจะรู้นะคะวันแรกก็คือวันจ่ายนะคะวันจ่ายเนี่ย ทุกคนจะออกไปจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้นะคะเพื่อเตรียมพร้อมก่อนวันไหว้นะคะส่วนวันที่2นั้นก็คือวันไหว้ค่ะวันไหว้เนี่ย ก็จะเป็นวันก่อนวันตรุษจีน1วันนะคะซึ่งเราจะไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้เจ้าที่ค่ะ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะจะเป็นวันเที่ยวค่ะซึ่งวันเที่ยวเนี่ยคนจีนถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะคะจะเป็นการเที่ยวนอกบ้านกันแล้วก็มีการไปไหว้ ขอพรจากญาติผู้ใหญ่นะคะ
อืมเป็นอย่างงี้นี่เองนะคะว่าแล้วทำไมในเทศกาลตรุษจีนของเราในแต่ละปีถึงไม่ตรงกันเลยนะคะแล้วก็มีทั้งวันจ่ายวันไหว้ใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงวันเที่ยวแล้วสิ่งที่ควรปฏิบัติในเทศกาลตรุษจีนมีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่ควรปฏิบัติในวันตรุษจีนนะคะ มีหลายอย่างนะคะ แต่เริ่มต้นด้วยวันใหม่ วันปีใหม่เราต้องทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ค่ะ แต่เราจะทำก่อนวันไหว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถัดไปเราจะมีการติดคำมงคลหน้าประตูและในบ้านนะคะ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าตุ้ยเลียง ก็คือจะมีการติดไว้สอง ข้างประตูนะคะ และนิยมใช้คำว่าฝูนะคะ ซึ่งหมายถึงความสุข ลักษณะการติดนะคะ เราจะติดคว่ำลงนะคะ เพื่อเป็นการบอกว่า ความสุขเรานั้นได้มาถึงแล้วนั่นเองนะคะ แล้วถัดไปค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ก็ต้องใส่เสื้อผ้าใหม่สีสันสดใสนะคะ ชาวจีนมีความเชื่อว่าสีมงคลนั้นคือสีแดงและสีทองนะคะ จะเป็นเหมือนการนำแสงสว่าง ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตค่ะ ถัดไปค่ะ วัน ไหว้เจ้าแล้วก็บรรพบุรุษนะคะจะมีการไหว้เจ้าที่และบรรพบุรุษในช่วงเช้านะคะ ถัดไปค่ะ วันนี้ถือเป็นวันที่สำคัญที่สุดของ ครอบครัวคนจีนเลยนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยมีครอบครัวสมาชิกในครอบครัวค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ แล้วก็หลายคนอาจจะออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ การรวมญาติเนี่ยจะเป็นการที่ให้ทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตารับประทานอาหารร่วมกัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องกินในวันรวมญาตินะคะก็คือเกี๊ยวค่ะ เพราะว่าดูจากรูปร่างหน้าตาของเกี๊ยวแล้วเหมือนเงินจีนโบราณนั่นเองนะ แล้วก็ถัดไปค่ะ การกินเจมื้อเช้าในวันตรุษจีนนะคะเริ่มต้นสิ่งดีๆในวันใหม่นะคะ การกินเจมื้อแรกในวันตรุษจีนถือเป็นการกินเจตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ การนำส้มสี่ผลไปอวยพรญาติผู้ใหญ่นะคะ ส้มเนี่ย จะเป็นผลไม้มงคลนะคะ ที่นิยมนำไปไหว้ญาติผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนนะคะเราก็จะมีการ ติดไม้ติดมือส้มไปนะคะ แล้วก็ คำว่าส้มเนี่ยจะหมายถึงโชคลาภโชคดีนั่นเองเหมือนเป็นการอวยพรให้ญาติผู้ใหญ่ของเรามีโชคตลอดปีตลอดไปค่ะ ต่อไปการรับและแจกอั่งเปาค่ะ การรับและแจกอั่งเปาถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่คนไทย ชอบและนิยมทำกันนะคะ เพราะว่า ทุกคนหวังว่าปีนี้จะมีเงินตั้งแต่วันแรกใช่ไหมคะจนไปตลอดทั้งปีนะคะ
ค่ะ อืม
การแจกอั่งเปาจะเป็นลักษณะผู้ใหญ่ให้เด็กหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้วให้กับพ่อแม่นะคะเขามีความเชื่อว่าการที่เราจะได้รับเงินทองก็คือเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนค่ะเริ่มต้นด้วยการให้ก่อนค่ะแล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาค่ะ
อืมดีมากเลยอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติมีอะไรบ้างเราจะได้ระวังไว้ค่ะอาจารย์กิฟต์
จริงๆสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติก็มีค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะเลือกเอาที่แบบ คนไทยส่วนใหญ่จะนิยมปฏิบัติกันนะคะก็คือหนึ่งเลยห้ามทำความสะอาดหรือกวาดขยะในวันไหว้นะคะเพราะว่าถือว่าจะเป็นการนำโชคลาภออกไปจากบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนข้อถัดไปนะคะห้ามทำจานหรือชามแตกนะคะถือว่าเป็นลางร้ายอาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบเราทำแตกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจล่ะคะเราจะมีวิธีการแก้เคล็ดอะไรยังไงไหมเอ่ย
มีวิธีแก้เคล็ดค่ะอาจารย์จ๋าก็คือเราจะเอากระดาษสีแดงนะคะมาห่อแล้วก็นำไปทิ้งค่ะ
อืม อืม
ส่วนข้อถัดไปเนี่ยบางคนอาจจะทราบแล้วนะคะเป็น ห้ามสระผมหรือตัดผมเพราะคำว่าผมเนี่ยจะหมายถึงความ เจริญรุ่งเรืองนะคะการตัดผมหรือสระผมในวันตรุษจีนก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะคะต่อไปการห้ามใส่เสื้อสีขาวดำเป็นสีที่ไม่มงคลนะคะส่วนใหญ่จะใส่สีแดงหรือว่าสีทองนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงบางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะข้อนี้ก็คือห้ามยืมเงิน นอกจากเราจะห้ามยืมเงินคนอื่นแล้วก็ห้ามให้คนอื่นยืมเงินนะคะไม่งั้นการเงินเราจะขัดสนได้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะห้ามพูดจาหรือใช้คำหยาบพูดจาไม่ดีหรือใช้คำหยาบนะคะ ห้ามพูดถึงเรื่องอดีตที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่เป็นมงคลนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในวันปีใหม่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์จ๋า
อืม อืม อืมโอเคค่ะเราจะได้ระวังกันว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำแล้วก็สิ่งไหนที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะโอเคแล้วเมื่อแบบเมื่อกี้อาจารย์กิฟพูดว่าเพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆพอถึงพูดถึงสิ่งดีๆเนี่ยเราจะต้องนึกถึงพิธีการไหว้เนาะการไหว้นะคะเลยอยากจะรู้ว่าการไหว้ของคนจีนเนี่ยมีไหว้ต่างๆสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ของไหว้เยอะมากอยากจะถามอาจารย์แกนจังเลยค่ะว่าเรามีวิธีการเตรียมของไหว้แล้วก็วิธีการไหว้ยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมของไหว้นะคะสำหรับไหว้ในเทศกาลตรุษจีนนะคะเดี๋ยวเรามาดู เก้าผลไม้มงคลนะคะว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยให้ความหมายว่าอย่างไรนะคะ เราสามารถเลือกผลไม้พวกนี้ไปไหว้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ส้มค่ะ ส้มเนี่ยสำหรับชาวจีนนะคะ หมายถึงความมีสิริมงคล โชคดี ราบรื่น กำไรเพิ่มพูนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเนี่ยหมายถึงความปลอดภัยนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แล้วก็จะมีคำว่ากล้วยนะคะ กล้วยในภาษาจีนเนี่ยก็คือจะไปพ้องเสียงนะคะ เหมือนกับการกวักโชคลาภเงินทองนะคะ ลักษณะของกล้วยเหมือนกับกำลังกวักอยู่นั่นเองนะคะ กวักเข้ามาหาตัวเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นสับปะรดนะคะ ซึ่งไปพ้องเสียงกับคำว่าโชคดีนะคะ โชคดีตลอดไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นองุ่นค่ะ องุ่นเนี่ยก็คือองุ่นจะมีลักษณะเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือจะเป็นความหมายก็คือเหมือนกับให้มีลูกมีหลานเต็มบ้านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า คำว่ามังกรในภาษาจีนเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของจีนด้วยนะคะ ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นลูกพลับนะคะ ลูกพลับเนี่ยในภาษาจีนนะคะ ถือว่าเป็นผลไม้มงคลนะคะ หมายถึงสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ แต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยคำว่าพลับบางทีเราอาจจะไม่เอามาไหว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยเป็นคำมงคลนะคะ
อืม
ชนิดต่อไปก็จะเป็นลูกท้อนะคะ ถ้าสำหรับคนไทยถ้าไปเห็นคำว่าท้อเนี่ยเราอาจจะไม่อยากเอามาไหว้ แต่ว่าถ้าในภาษาจีนเนี่ยจะไปพ้องเสียงกับคำว่าอายุยืนยาวนะคะ สุขภาพแข็งแรง ฉะนั้นผลไม้ชนิดนี้สามารถนำมาไหว้ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาลี่นะคะ สาลี่เนี่ยหมายถึงโชคดีนะคะ มีโชคลาภ แต่ว่าสาลี่เนี่ยก็จะมีเคล็ดอยู่นิดนึงนะคะ สามารถนำมาไหว้เทพเจ้าได้นะคะมาไหว้เจ้าที่ได้ แต่ว่าเราจะไม่นิยมนำมาไหว้บรรพบุรุษ เพราะว่ามันจะไปพ้องเสียงกับภาษาจีนเนี่ยกับคำว่าจากลานั่นเอง
อืม
ฉะนั้นเราจะไม่นิยมนำมาไหว้บรรพบุรุษ นะคะ
อืมเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์แกนพูดว่ามีทั้งไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่โอ้โฮเลยอยากจะรู้ว่า
ค่ะ
การ ของพวกเนี้ยค่ะเราจะนำไปใช้ในพิธีการไหว้สิ่งใดได้บ้างคะ
เดี๋ยวจะแบ่งประเภทการไหว้เป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือจะไหว้เจ้าก่อนนะคะ ไหว้เจ้าคือไหว้เทพเจ้านั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการไหว้เจ้าที่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเนื้อสัตว์สามหรือ5อย่าง มีผลไม้3อย่าง หรือ5อย่างก็ได้ค่ะ มีขนมนะคะ เช่นขนมเค้ง ขนมเทียน ขนมถ้วยฟู ขนมจันอับนะคะ มีสุรา5ถ้วยนะคะ น้ำชา5ถ้วย มีธูปนะคะ เทียนแดง1คู่ ดอกไม้1คู่ แล้วก็ชุดกระดาษไหว้เจ้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการไหว้เทพเจ้าหรือว่าไหว้เจ้าที่นะคะ ให้เราดูตามภาพนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยไหว้จะจัดเรียงตามนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับชุดไหว้สักนิดหนึ่งที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์เนี่ยเราสามารถ เรียกว่าชุดไหว้ซาแซก็ได้นะคะซาก็คือหมายถึง3นั่นเอง
อืม
เนื้อสัตว์3อย่างนะคะอาจจะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นหมูก็ได้เป็นไก่เป็นหมูหรือว่าเป็นปลาหรือปลาหมึกก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูในชุดอันถัดไปชุดไหว้โง่แซนะคะถ้าเราเห็นในชุดนี้เนี่ยก็คือจะมีปลาหรือว่าปลาหมึกเพิ่มมาด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าปลากับปลาหมึกเนี่ยในภาษาจีนมันจะไปพ้องกับคำว่าเหลือกินเหลือใช้นั่นเองนะคะฉะนั้นจะต้องมีสิ่งนี้มาอยู่ในชุดไหว้ ซาแซหรือว่าชุดโง่แซสามารถสลับกันได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยเหมือนหมูเนี่ยเวลาเราเลือกอาจจะเป็น3ชั้นหรือว่าเป็นหมูติดมันก็ได้นะคะเหมือนไก่เวลาเราเลือกเป็ดไก่เวลาเอามาไหว้เนี่ย เราจะไม่ตัดขาไม่ตัดหัวทิ้งนะคะเราจะต้องพับเข้าไปให้เรียบร้อยทุกอย่างจะต้องอยู่ครบ นะคะอันนี้จะเป็นเทคนิคการเลือกนะคะเป็นการเตรียมของไหว้นั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นปลาหมึกแห้งนะคะปลาหมึกแห้งเนี่ยก็คือไปพ้องเสียงคำว่าเหี่ยวหยี
อืม
เหลือกินเหลือใช้นั่นเองนะคะ เราเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะเลือกลักษณะที่เป็นหนวดยาวๆนะคะแล้วก็ทุกส่วนจะต้องอยู่ครบนะคะ ต่อไปค่ะก็จะมีขนมเข่งขนมเข่งก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะก็คือขนมเข่งเนี่ยทำจากแป้งข้าวเหนียวนะคะถ้าคนไทยเนี่ยคือ หมายถึงให้รักกันเหนียวแน่น นะคะหรืออาจจะใช้คำว่า เนียนเนียนเกาเชิงก็ได้นะคะ
อืม
ก็คือเลื่อนขั้นทุกปีเจริญก้าวหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นถ้วยนะคะเวลาเราจะใส่เหล้าหรือว่าใส่น้ำชานะคะ ก็คือเราจะใช้5ถ้วยนะคะอาจจะเป็นการตั้งเรียงแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นจานเรียงแบบเป็นวงกลมก็ได้นะคะใช้ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาถึงการไหว้บรรพบุรุษกันบ้างนะคะซึ่งจะอยู่ในวันเดียวกันนะคะอาจจะเป็นห่วงเวลาเดียวกันในช่วงเช้า
อืม
นะคะแต่ว่าบางที่ก็อาจจะไหว้แบบก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จะมีนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะมีเนื้อสัตว์3หรือ5อย่างมีข้าวสวยมีอาหารคาว5อย่างนะคะผลไม้3อย่าง นะคะ3หรือ5ก็ได้ค่ะ มีขนมนะคะเช่นขนมเค้งขนมเทียนนะคะ มีสุรา5ถ้วยค่ะมีน้ำชา5ถ้วยนะคะมีธูปมีเทียนแดง1คู่นะคะมีดอกไม้1คู่แล้วก็มีชุดไหว้บรรพบุรุษและอ่วงแซจีนะคะ
อืม
ตรงในข้อที่10เนี่ยถ้าเราสงสัยว่าคืออะไรนะคะให้เราลองมาดูตรงภาพตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดกระดาษเนี่ยไหว้เฉพาะสำหรับไหว้บรรพบุรุษ ส่วนอ่วงแซจีเนี่ยก็คือจะเป็นใบเบิกทางนะคะ คนไทยเรียกว่าใบเบิกทางเพื่อให้บรรพบุรุษเนี่ยสามารถกลับมารับสิ่งที่เราไหว้ให้ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นอกเหนือจากที่เตรียมชุดกระดาษพวกนี้แล้วเราสามารถเตรียมเงินได้ค่ะ
อืม
เงินของจีนที่เป็นกระดาษนะคะอาจจะเป็นรองเท้าเป็นเสื้อผ้านะคะบางบ้านก็อาจจะเผารถไปให้ด้วยก็มี
<chuckles>
นะคะ เอาไปนะคะ หลังจากที่ไหว้ช่วงเช้าไปแล้วนะคะชาวจีนเนี่ยก็ยังมีการไหว้นะคะมีการรับเทพเจ้านะคะเราเรียกเทพเจ้าว่าไฉซิงเอี๊ยะนะคะหรือว่าหมายถึงเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไหว้อย่างไรดีไหมคะ
โอเคค่ะ
นะคะไฉซิงเอี๊ยะ ไฉเนี่ยก็คือหมายถึงคำว่าฉายฉายก็คือร่ำรวยนะคะชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าการไหว้ไฉซิงเอี๊ยะเนี่ยก็คือเป็นการรับเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมาอยู่ที่บ้านของเรานั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยที่จะต้องมีนะคะสิ่งแรกเลยนะคะจะต้องมีรูปภาพของเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะนะคะซึ่งดูตามภาพแบบนี้ได้เลย นะคะก็จะต้องมีข้าวสวย5ถ้วยนะคะผลไม้นะคะ 3-5 อย่าง มีขนมจันอับและลูกอมหวานๆหรือว่าอาจจะเป็นพวก ขนมที่เป็นรสชาติหวานๆก็ได้นะคะที่แบบดูแล้วมีสีสันสดใสนะคะ เป็นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะเป็นเหรียญที่เป็นทองทองก็ได้นะคะ มีขนมอีนะคะหรือว่าแปะกล้วยนะคะอย่างละ5ถ้วยนะคะอันนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะมีเจชายนะคะมีเครื่องเจชาย เจชายเนี่ยก็คือจะมี5อย่าง นะคะถ้าไปที่ร้านที่ขายเนี่ยก็ มีขายอยู่เราไปบอกว่าเจชายเขาก็จะรู้นะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ต่อไปก็จะมีน้ำชา5ถ้วยค่ะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยอันนี้จะไม่มีสุรานะคะในเซตนี้จะไม่มีสุราเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีของคาวนะคะทุกอย่างจะเป็นของหวาน ถูกไหมคะจะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะฉะนั้นถ้าไม่มีเนื้อสัตว์ไม่ต้องใช้เหล้านะคะไม่ต้องใช้สุรา มีธูปค่ะเทียนแดง1คู่นะคะมีดอกไม้1คู่ค่ะแล้วก็มีชุดไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะ1ชุดก็คือเป็นกระดาษสำหรับไหว้ไฉซิงเอี๊ยะโดยเฉพาะนะคะแล้วก็เรายังต้องเตรียมกระเป๋าสตางค์
อื
นะคะเตรียมกระเป๋าสตางค์เพื่ออะไรนะคะเพราะว่า
ม
เวลาไหว้เนี่ยทุกคนอยากรวยใช่ไหมคะ ทุกคนอยากรวยทีนี้เวลาเขาก็มีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยว่าเวลาไหว้ไฉซิงเอี๊ยะเนี่ยเราจะต้องเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยมารับทรัพย์ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะเสด็จลงมานะคะฉะนั้นการไหว้ไฉซิงเอี๊ยะเนี่ยก็จะมีเคล็ดอยู่นะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
จะต้องวางโต๊ะไปทิศไหนนะคะท่านเสด็จมาทางไหนนะคะแล้วก็จะต้องดูเวลาด้วยว่า
อืม
กี่โมงนะคะฉะนั้นแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าทุกท่านอยากได้ข้อมูลเนี่ยทุกปีนะคะจะมีซินแสมาให้ข้อมูลอยู่ลองหาตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
อืม
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของขนมจันอับนิดนึงบางท่านแบบไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าเอ๊ะขนมจันอับหน้าตาเป็นอย่างไรก็คือจะเป็นของหวานๆเชื่อมๆนะคะมีฟักเชื่อมมีถั่วตัด มีข้าวพองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเราเรียกว่าขนมจันอับนะคะต่อไปก็เป็นขนมอีนะคะขนมอีก็คือทำจากแป้งข้าวเหนียวคล้ายๆบัวลอยนะคะแต่ว่า ของจีนเนี่ยเราจะไม่ใส่กะทิเนาะจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะใส่ขิงเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะเราจะใช้สีแดงกับสีขาวนะคะซึ่งหมายถึงเงินกับทองนั่นเอง
อืม อืม
นะคะ ถ้าขนมอีเราทำไม่เป็นทำยังไง เป็นแปะก๊วยก็ได้ ไปต้มใส่น้ำตาลนะคะมาเชื่อมนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ขนมอีหรือแปะก๊วยก็ได้หรือบางบ้านนะคะถ้าสะดวกจะไหว้ทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ
อืม อืมโอ้โฮคือของไหว้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็วิธีการไหว้ก็คือแบบ <tsk> เยอะแยะเช่นเดียวกันแล้วก็แต่ไหว้แต่ละสิ่งเนี่ยคือก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะทั้งหมดนี้ก็คืออาจารย์แกนก็คือพูดถึงในเรื่องขอความสิริมงคลจากบรรพบุรุษจากเทพเจ้าแล้วก็จากเจ้าที่เรานับถือใช่ไหมคะต่อไปเนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ใกล้ตัวเราเลยก็คืออยากได้คำอวยพรน่ะค่ะหรือว่าอยากจะส่งมอบคำอวยพรให้กับคนที่เรารักเนี่ย คำอวยพรเกี่ยวกับวันเทศกาลตรุษจีนเนี่ยค่ะนอกจากซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์เจนคะมีคำอวยพรอะไรอีกบ้างเอ่ย
โอ้ขอบคุณมาคำถามดีมากเลยค่ะอาจารย์จ๋าในวันตรุษจีนนะคะมีคำอวยพรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นับไม่ถ้วนเลยนะคะแต่ว่าที่คนไทยเราเนี่ยได้ยินติดหูพูดกันติดปากที่สุดก็คือซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้นะคะอันนี้ก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะว่าประโยคนี้นะคะเป็นสำเนียงภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะที่เนื่องจากว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยบรรพบุรุษเนี่ยอพยพมาจากมณฑล ทางใต้ของจีนนะคะก็คือจะเป็นชาวจีนแต้จิ๋วเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้อิทธิพลของการ ไหว้วันตรุษจีนหรือว่าคำพูดอวยพรเนี่ยก็จะมาจาก วัฒนธรรมของชาวแต้จิ๋วนะคะสำเนียงภาษาจีนกลางนะคะจะออกเสียงว่าซินเจิ้งรูอี้ซินเหนียนฟาฉายนะคะความหมายก็คือซินเจิ้งเนี่ยก็หมายถึงเดือนใหม่นะคะเดือนหนึ่งของปีเรียกว่าเจิ้งเย่นะคะก็เป็นรูอี้ก็คือขอให้สมปรารถนานะคะซินเหนียนก็คือปีใหม่นะคะฟ้าฉายก็ขอให้ร่ำรวยก็คือว่าเดือนใหม่ปีใหม่เนี่ยขอให้สมปรารถนาแล้วก็ร่ำรวยนะคะหรือจะแปลว่าร่ำรวยสมปรารถนาก็ได้นะคะ
อืม
<laughs> ต่อไปนะคะแล้วคำอวยพรภาษาจีนกลางที่ คนประเทศจีนใช้เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเราก็มารู้จักการอวยพรก่อนนะคะการอวยพรเนี่ยเราก็จะอวยพรให้กับคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเด็กกว่าผู้ใหญ่กว่าแล้วก็อาจจะอวยพรให้กลุ่มญาติมิตรใช่ไหมคะกลุ่มคนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะใช้คำสรรพนามต่างกันนะคะเช่นเราอวยพรให้รุ่นราวคราวเดียวกันเราอาจจะใช้คำว่าจู้หนี
อืม
หรือว่าอวยพรให้ลูกหลานเนี่ยนะคะใช้คำว่าจู้หนีขอให้คุณนะคะต่อไปถ้าเกิดว่าอวยพรให้ผู้ใหญ่นะคะให้ญาติผู้ใหญ่เป็นคนเดียวนะคะเราก็จะเรียกว่าเราจะพูดว่าจู้หนินนะคะจู้หนินก็คือท่านนะคะและถ้าเกิดเราอวยพรให้คนหลายๆคนเราก็ใช้คำว่าจู้ต้าเจ้านะจู้ต้าเจ้านะคะอวยขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะแล้วเราก็มาต่อด้วยคำอวยพรต่างๆนะคะจะส่วนใหญ่จะเป็นสี่พยางค์นะคะคำอวยพรภาษาจีนจะเป็นสี่พยางค์นะคะวันนี้เราหยิบยกมาประมาณ10กว่าคำเลยทีเดียว10ประโยคนะคะมาดูอันแรกเลยค่ะคนจีนเนี่ยชอบมากเลยนะคะเรื่องความร่ำรวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำอวยพรแรกๆที่จะต้องให้กันก็คือขอให้รวยนะคะ
อืม
อันนี้ติดปากติดหูที่สุดเหมือนกันก็คือก้งสีฟ้าฉายก้งสีฟ้าฉายนะคะอาจจะได้ยินคนจีนพูดกันว่าก้งก้งสีนะคะก้งก้งสีก้งสีตัวนี้เองค่ะ ต่อไปความร่ำรวยยังมีอีกหลายประโยคเลยนะคะเช่นอันนี้ค่ะเนียนเนียนโหยหยูเนียนเนียนโหยหยูเมื่อสักครู่นะคะอาจารย์แกนได้พูดไปแล้วถึงประโยคนี้ด้วยนะคะคำว่าหยูในที่นี้แปลว่าเหลือเหลือนะคะก็หมายถึงเหลือกินเหลือใช้นะคะซึ่งไปพ้องเสียงกับคำว่าหยูที่แปลว่าปลานะคะเพราะฉะนั้นการกินปลาในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นสื่อถึงการเหลือกินเหลือใช้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะมีหวงจินว่านเหลียงหวงจินว่านเหลียงก็คือขอให้มั่งมีเงินทองในที่นี้หวงจินหมายถึงทองนะคะว่านเหลียงก็คือเป็นหมื่นช่างเลยนะคะขอให้มีทองจำนวนมากมายเนี่ยเต็มบ้านเลยค่ะ ค่ะอีกอันนึงนะคะก็ถ้าคนทำการค้านะคะก็อยากจะได้กำไรใช่ไหมคะอี้เปิ่นว่านลี่อี้เปิ่นว่านลี่นะคะอี้เปิ่นก็คือลงทุนไปนะคะว่านลี่ก็ขอให้ได้กำไรมาแบบเป็นหมื่นเลยนะคะลงทุนนิดนึงได้กำไรเยอะแยะเลยนะคะค้าขายได้กำไรค่ะ
อืม
นอกจากเรื่องของ ความร่ำรวยแล้วนะคะอีกอันนึงที่นิยมก็คือว่าขอให้สมหวังทุกประการนะคะว่านชื่อ如意ว่านชื่อ如意นะคะอันนี้เราจะเห็นพบในตามกว่าพวก ของตกแต่งวันตรุษจีนที่ติดประตูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีประโยคนี้อยู่นะคะว่านชื่อ如意ค่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะคนจีนก็เน้นความเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีคำว่าจีเสียงนะคะ ตัวนี้ที่ยกมาก็คือว่าจูชื่อจีเสียงจูชื่อจีเสียงนะคะขอให้มีสิริมงคลในทุกๆเรื่องนะคะก็คือพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ค่ะรวยแล้วนะคะมีสมปรารถนาแล้วนะคะต่อไปมาดูการงานกันบ้างนะคะการงานก็อาจจะอวยพรว่าชื่อชื่อ顺利事事顺利นะคะขอให้ราบรื่นในทุกๆเรื่องนะคะทำงานราบรื่นหรือถ้าเป็นคนทำอะไรอยู่ก็ตามก็ขอให้ราบรื่นนะคะ คนทำงานบริษัทหรือทำงานข้าราชการนะคะก็อาจจะอยากเนียนเนียนเก้าเซิงเนียนเนียนเก้าเซิงเลื่อนขั้นในทุกๆปีนะคะหรือว่าอันนี้จะไปอีกอย่างก็คือขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดสุขภาพบ้างนะคะหมวดสุขภาพก็มีอันนึงที่นิยมมากก็คือหลงหม่าจิ้งเฉินหลงหม่าจิ้งเฉินหลงก็คือมังกรนะคะหมาก็คือม้าจิ้งเฉินก็คือจิตวิญญาณนะคะเรามีจิตวิญญาณของม้าแล้วก็มังกรโอ้โหฮึกเหิมมากๆเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีให้เบิกบานใช่ไหมคะก็เสี่ยวโขช้างคายเสี่ยวโขช้างคายให้จิตใจเบิกบานเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะแล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้นะคะก็ ขอให้มีความสุขที่สุดนะคะสุขสุดๆไปเลยสุขในสุขนะคะก็คือ幸福愉快幸福愉快จิตใจรื่นรมนะคะก็คำอวยพรที่เรายกมาเนี่ยอาจจะเป็น1 ใน 100ของคำอวยพรที่คนจีนใช้กันจริงๆนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยเวลาเราอวยพรเราก็อาจจะอวยพรต่อเนื่องกันได้นะคะเช่น恭喜发财万事如意幸福愉快อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อกันได้มากเท่าที่คุณอยากจะอวยพรเลยค่ะ
<chuckles> อื้อฮือพูดถึงคำอวยพรเนี่ยเหมือนเรากำลังฟังอาจารย์เจนกำลังอวยพรพวกเราอยู่นะคะ <chuckles> รู้สึกแบบเปี่ยมสุขเปี่ยมสุขมากๆเลยได้รับคำอวยพรมากๆเลยนะคะเมื่อกี้มี
<chuckles>
<tsk> เกิดข้อสงสัยนิดหนึ่งค่ะอาจารย์แกนคะพอพูดถึงเรื่องของไหว้เนี่ยขอกลับไปเรื่องของไหว้นิดหนึ่งนะเรื่องของไหว้อะค่ะคือจะเห็นว่าของไหว้นี่เยอะแยะมากมายเลยแล้วถ้าหากว่าเราไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาของพวกเนี้ยค่ะมาทำอะไรได้บ้างไหมคะ
ได้ ได้ค่ะวันนี้เราจะมา
อ๋อ
นำเสนอเมนูนะคะ ของไหว้เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะของไหว้ที่เป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เราจะนำเสนอเมนูหมูผัดเค็มนะคะหรือว่าหมูสามชั้นผัดเค็มถ้าเรามีไก่อาจจะใช้ไก่ก็ได้สับนะคะใช้วิธีการผัดเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เราจะใช้หมูนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ส่วนผสมวัตถุดิบเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะหมูเนี่ยก็คือต้องเป็นหมูที่ต้มแล้วถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะอย่าให้บางจนเกินไปอย่าให้หนาจนเกินไปนะคะแล้วก็จะต้องเตรียมกระเทียมสับ1ถ้วยค่ะมีซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ อาหารชนิดนี้เราจะไม่ใส่พริกไทยนะคะถ้าใส่พริกไทยก็คือจะกลายเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อืม
นะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีวิดีโอมาฝากทุกท่านด้วยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราดูไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายไปให้ด้วยแล้วกันนะคะพร้อมไหมคะ
<chuckles>
พร้อมนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรนะคะทำอย่างไร ขั้นแรกเลยนะคะเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมนะคะผัดจนเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะแต่ว่าอย่าให้ไหม้นะคะ ทีนี้เราก็เอาหมูที่หั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปเลยค่ะผัดจนน้ำมันที่อยู่ตรงที่โซนที่เป็นติดหนังเนี่ยให้น้ำมันออกมานะคะ ผัดไปสักพักนึงนะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงตามเมื่อกี้นะคะแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะชอบรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นใส่ตามชอบได้เลยแต่ว่าเราค่อยๆใส่นะคะอย่าใส่ทีเดียวค่อยๆปรุงนะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยแนะนำให้ใส่แค่ปลายช้อน
อืม
นะคะน้ำซุปที่ต้มไก่ใส่ลงไปสักตวักหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้าตาของอาหารก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ
อื้อฮือ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะผัดเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้น่าทานไหมคะ
โอ้โฮน่าทานมาก <chuckles> ตอนนี้ท้องร้องแล้วค่ะคราวนี้ก็สามารถรู้แล้วว่าของที่เราเตรียมไว้เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเมนูอาหารแบบให้เราแบบรับประทานรวมกันกับญาติพี่น้องได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านมากๆเลยที่มาแชร์เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนในหลากหลายหัวข้อเลยนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนว่าทำไมในแต่ละปีเนี่ย วันแล้วก็เวลาไม่ตรงกันเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องดูจากปฏิทินจันทรคติของจีนนั่นเองนะคะรวมถึงข้อควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งไหนเราควรปฏิบัติและต้องระวังเป็นพิเศษในเทศกาลตรุษจีนรวมถึงสิ่งที่จะต้องเตรียมใน การไหว้เนาะว่าไหว้บรรพบุรุษไหว้ยังไงไหว้เจ้าไหว้ยังไงไหว้เทพเจ้าไหว้ยังไงนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นเกี่ยวกับคำอวยพรนะคะ คำอวยพรมีต่างๆมากมายต่อไปนี้แต่ละท่านคงจะไม่ต้องใช้คำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะอาจารย์เจนจะได้ใช้เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนั่นก็คือสามารถนำสิ่งที่เราไปไหว้สิ่งที่เราเตรียมไหว้เนี่ยค่ะไปประกอบอาหารแล้วก็รับประทานร่วมกันได้อีกด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ยังไงแล้วก็พบกับพวกเราชาวมนุษย์มดในเทศกาลต่อๆไปนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ <chuckles> แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราชาวหลักสูตรภาษาจีนนะคะต้องขออวยพรทุกๆท่านด้วยคำนี้เลยนะคะสุขสันต์วันตรุษจีน ชุนเจียควายเล
春节快乐
快乐
ไปเลย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ